ได้เอาไปให้เขาดู แล้วจะชวนเจ้าของคลิปเดินเข้ามาดูคลิปของช่องนี้ด้วยนี่ อันนี้คือความอิจฉาชัดเจนเลยนะทุกคนนะบ่าวพิมบอกเลยว่านี่คือความอิจฉาชัดเจนเลย คนคนนี้ก็คงจะเคยทำ YouTube หรือกำลังทำ YouTube อยู่แหละนะบ่าวพิมก็บ่ได้แอบไปเบิ่งช่องดอกเพราะว่าบ่อยากเข้าไปเบิ่งอ่าซึ่งว่าอันนี้บอกเลยว่าเป็นความอิจฉาส่วนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการคอมเมนต์แบบนี้อ่าเป็นคอมเมนต์ที่ว่าแรงเยอะแล้วบ่าวพิมก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามีความอ่อนไหวกับความรู้สึกแบบนี้นะกับคอมเมนต์แบบลักษณะนี้กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเหนื่อยๆนิดหน่อยทุกคน พาทุกคนมานั่งชมบรรยากาศริมน้ำกับพี่น้องครับ อยู่ที่หลวงพระบางบ้านของบ่าวพิมเด้อมื้อนี้ก็จะมีเรื่องมาบอกทุกคนนะกับการตอบคอมเมนต์สำหรับบ่าวพิมจะเปลี่ยนจากการอ่า reaction ไปก่อนวันนี้นะคลิปนี้จะมาเว้าจะมาตอบคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ว่ายังมาเว้ายังมาแซะยังมาพูดคอมเมนต์ด่าบ่าวพิมพ์เว้าให้บ่าวพิมพ์อยู่ครับบ่าวพิมพ์ก็บ่เข้าใจกันนะกับการทำคลิปของบ่าวพิมพ์ซึ่งว่ามันอาจจะทำให้บางคนบ่พอใจหรือว่าง่ายคือบางคนอิจฉาหั้นแหละอ่านะที่มักเข้ามาแซะบ่าวพิมพ์บางครั้งมันก็เป็นคำเว้าที่ว่าค่อนข้างแรงมากหนักมากนะแต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็บอกเลยว่า <laughs> คลิปนี้ก็ขอออกมาเว้าซะออกมาพูดให้อ่าบางคอมเมนต์อธิบายให้ฟังพูดให้ฟังเพราะว่าเขาอาจจะยังบ่ทันได้เข้าใจแหละมื้อนี้บ่าวพิมพ์ก็ได้เลือกคอมเมนต์คลิปล่าสุดของมื้อวานครับพี่น้องครับที่ว่าพาทุกคนไปเบิ่งมุมสูงของกรุงเทพของเมืองไทยครับมีหลายๆจุดหลายๆมุมหลายๆจังหวัดมารวมกันมารวมเข้ากันให้ทุกคนเบิ่งนะแล้วมีคอมเมนต์ที่ว่าค่อนข้างที่ว่าจะบ่ค่อยโอเคหลายคอมเมนต์เยอะเยอะอยู่ครับผ่านมาก็มีเยอะนะแต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็อดมาตลอดครับแต่ว่าคลิปนี้ขอออกมาพูดนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาฟังมาเบิ่งกันว่ามันจะมีคอมเมนต์จั่งใดครับไปมาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับพี่น้องครับซึ่งว่าอ่าคอมเมนต์ที่บ่าวพิมพ์จะมาตอบหรือว่าจะมาพูดในวันนี้ก็เป็นบางคอมเมนต์เท่านั้นนะแต่ว่าเอามาเพราะว่าพูดง่ายก็คือแบบข้อมาอธิบายแหละนะทุกคนกับคลิปเมื่อเมื่อวานนี้คอมเมนต์ที่ว่าพิมพ์จะมาเว้านี่ก็คือเป็นคอมเมนต์เฉพาะเมื่อวานนี้นะคนนะเมื่อวานเป็นคลิปอ่ามุมสูงนั่นแหละครับซึ่งว่าคือคือคอมเมนต์บางอันว่าพิมพ์คิดว่ามันแรงเกินไปนะคือตัวอย่างนี่ครับคลิปอ่าคอมเมนต์แรกนะทำคลิปมักง่ายมาขอทานจากคนไทยนี่ครับทุกคน บ่าวพิมคิดว่าการทำคลิปของบ่าวพิมมัน ตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติมากนะ การทำคลิป reaction ซึ่งว่าคนทั่วโลกคนยูทูบเบอร์หลายๆคนแต่ละประเทศเขาก็ทำกันไปทั่วนะทุกคนนะทำกันเยอะ มันก็บ่ได้แปลกหยังมันก็บ่ได้เอ่อเป็นการขอทงขอทานหยังนะบ่าวพิมทำก็บ่าวพิมทำเพราะว่าความชื่นชอบนะ เป็นความหลงใหลส่วนตัว ถ้าว่าเราชอบอะไรเราก็จะแสดงออกอ่าทำสิ่งนั้นครับพี่น้องครับ คือคอมเมนต์นี้บ่าวพิมบอกบอกว่ามันแรงมากครับทำคลิปมักง่ายมาขอทานจากคนไทยบ่าวพิมขอทานตรงไหนครับพี่น้อง <laughs> ซึ่งว่าการทำคลิปของบ่าวพิมก็บ่าวพิมได้นำได้ไปค้นหาภาพงามๆมุมงามๆมุมสวยๆมาให้ทุกคนได้เบิ่งก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะอ่าคลิปใดที่ว่าหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นบ่าวพิมก็ได้ไปซอกไปหามาให้ ได้เบิ่งได้ชมนำกันครับกับความสวยงามความเจริญของอ่าประเทศไทยของเมืองไทยนะ แต่ว่าคอมเมนต์นี้ค่อนข้างว่าแรงเลยแหละอ่าเป็นคอมเมนต์ที่ว่าแรงมากนะ นั่นแหละครับ มันไม่ใช่การขอทานนะ มันก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับ และคอมเมนต์ต่อไปครับ คอมเมนต์ต่อไปนะ คนนี้นี้มาเกือบทุกคลิปเลยครับ คนชื่ออะไรอะท้องฟ้าท้องฟ้านี่จักอย่างนี่นะอ่าบ่าวพิมพ์จะบ่ขอปิดชื่ออ่าคนคอมเมนต์ก็แล้วกันบ่าวพิมพ์จะเปิดเลยนะ ซึ่งว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะมาคอมเมนต์เยอะอ่าช่วง สองสาม วันมานี้ครับพี่น้องครับอ่าเป็นคอมเมนต์ที่ว่าค่อนข้างที่ว่าจะแซะที่ว่าจะกวนสมควรแหละนะแบบนี้ส่วนมากอะคอมเมนต์ของคนนี้ก็จะมาแบบลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับ นี่มันนครหลวงเวียงจันทน์แห่งสปปลาว เจริญแบบสุดๆ ที่แก้วแดงสร้างให้อยากไปเที่ยว <laughs> นี่นะทุกคนซึ่งว่ามันเป็นคำเว้าที่แบบ คนลาวเขาเอิ้นว่าเว้าใส่กันนะพูดใส่กันเยาะเย้ยนั่นแหละอ่าเยาะเย้ยทำไปเพื่อ เพื่อหยังก็ฮู้แหละว่าบ้านของบ่าวพิมมันยังบ่ทันได้เจริญถึงขนาดนั้นนะแล้วก็ยังอีกตึมหลายๆเรื่องบ่จำเป็นต้องมาเย้ยต้องมาทุกคลิปแบบนี้ก็ได้นะเฉพาะคนนี้ แล้วก็ยังอีกตึมกลุ่มคนหนึงแหละที่ว่ามักคอมเมนต์แบบลักษณะแบบเดียวกันครับพี่น้องครับบ่าวพิมว่ามันบ่จำเป็นที่ว่าจะต้องมาเยาะเย้ยกันแบบนี้นะบ่ฮู้ว่าคนที่มันมาคอมเมนต์แบบนี้มันมันคิดหยังอยู่นะมันคิดหยังอยู่ความคิดของมันมันมันคิดหยังอยู่ครับพี่น้องครับอ่าเออโอเค แล้วก็ต่อไป อันนี้ก็จากอะไรอะพงพิไสพงพิไสประมาณนี้นะ เพิ่นคอมเมนต์ว่าไม่เบื่อหรอ คนลาวทำคอนเทนต์ ว้าว ทึ่ง ตะลึง กรุงเทพเป็นซาวคนซ้ำๆ ไม่มีอะไรแปลกใหม่ แหกใหม่เลย คอมเมนต์นี้ก็บ่าวพิมก็จะขอตอบตามความจริงเลยแหละว่า การที่เราใช้คำเว้าหรือว่าคำพูดที่ว่า โอ้โห ว้าว น่าทึ่ง อันนี้มันก็คือความรู้สึกนะทุกคนนะ อันนี้เฉพาะของบ่าวพิมนะ แต่ว่าคนอื่นบ่าวพิมบ่ฮู้ อันนี้ก็คือความรู้สึกเวลาเราไปเห็นในสิ่งที่ว่าเราบ่เคยเห็น เราบ่เคยเห็นบ่เคยเจอมาก่อน แล้วมันเป็นสิ่งที่ว่า Amazing หรือว่าค่อนข้างที่จะอัศจรรย์ เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะ เราต้อง อะไรอะ เอ่ยคำอุทานออกมา โอ้โห ว้าว มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแม่นบ่พี่น้อง คือตัวอย่าง อ่า เราไปเห็นอะไรที่ว่ามันเจริญ เจริญ เจริญ แล้วเป็นสิ่งที่ทันสมัย แล้วเราบ่เคยเห็นบ่เคยใช้บ่เคยสัมผัส เราก็ต้องใช้คำ อ่า จำพวกนี้หรือประมาณนี้ออกมาแม่นบ่ มันก็บ่ได้แปลกนะ หรือว่าจะให้บ่าวพิมไปเห็นคลิปแบบว่า อ่า ไปเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่ามันสวยๆงามๆแล้วบ่าวพิมต้องไปพูดว่า เอ๊ะ อุ๊ย อู้ สิวะ มันสิไปแม่นแม่นบ่พี่น้อง มันบ่ถูกเลย <laughs> มันก็ต้องใช้คำลักษณะสามคำนี้ครับ โอ้โห ว้าว น่าทึ่ง ตะลึง นะ มันก็เป็นคำเว้าทั่วไปในกับ กับสิ่งที่ว่าเราบ่เคยเห็นกับสิ่งที่ว่ามันตื่นตาตื่นใจนะ มันก็บ่ได้แปลก เอ้ย คอมเมนต์ได้ไง แล้วก็นี่ครับ ทำ ทำกินทำไซ Channel อืม อ่ะ คนนี้ก็ค่อนข้างที่จะคอมเมนต์เยอะนะ มักง่ายดีครับ ถ้าทำคลิปเป็นภาษาต่างประเทศให้คนต่างประเทศดูผมจะช่วยเงินทุนทุกคลิปเลย นี่เหมือนมาลอกเอายอดวิวจากคนไทย ข้อมูลอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง เอาคลิปคนอื่นมานั่งดูแล้วก็สวยทั้งสวยนั้นทั้งสวยนี้ อ่า จากเจ้าของคลิปต้นฉบับเขาจะรู้ไหมเนี่ย อืม นะ เอาคลิปของคนอื่นมานั่งให้คน อ่า มานั่งลอกคนไทย คิดได้ไงนะ บ่าวพิมบ่ฮู้จะอธิบายแบบใดกับพี่น้องครับ คือว่าการที่ว่าทุกคนเข้ามาดูคลิปของบ่าวพิมนี่นะ บ่าวพิมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากเห็นต้องอยากเบิ่งโดยตัวของทุกคนเอง บ่าวพิมบ่ได้บังคับว่า เออ ผมลงคลิปแล้วเด้อ ต้องได้เข้ามาเบิ่งคลิปนะ ทุกคนต้องได้เข้ามาเบิ่งคลิป ถ้าไม่เบิ่งขอให้มีอันเป็นไป มันบ่แม่นแบบนั้นนะ อันนี้คือความภูมิ ความพอใจของแต่ละคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิป บ่าวพิมบ่ได้บังคับว่าต้องได้ให้มาเบิ่งคลิปของบ่าวพิม ผู้ใดบ่อยากเบิ่งก็เพียงแค่เลื่อนผ่านคลิกเข้ามา อ้าว คลิกบ่เข้าหูบ่เข้าตาแล้วก็เลื่อนผ่านก็เท่านั้นครับพี่น้องครับ บ่ต้องแบบไปสนใจนะ คันถ้าว่าคนที่ว่าชอบจริงๆเขาจึงจะเบิ่งนะ คือคนนี้มาคอมเมนต์ก็โอ้โห เหมือนกับเขาทำ YouTube เหมือนกันนะ ชื่อช่องว่าทำกินทำไส้นะ โอเค ไปทำกินทำไส้อยู่ที่ช่องของตัวเองก็ได้นะ บ่จำเป็นต้องมาคอมเมนต์แบบนี้ครับ อืม ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าเจ้าของคลิปมาเห็นคลิปต้นฉบับเอ่อถ้าเจ้าเจ้าของคลิปต้นฉบับเขาจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวบ่าวพิมจะอธิบายในข้อต่อไปกับเรื่องการกับเรื่องการแปะลิงก์คลิปต้นฉบับนะ มาแล้วก็คนนี้ครับ นี่ก็คืออะไรอะเตเตจิตนี่จากอย่างนี่แหละ เป็นรูปอ่าซูเปอร์แมนนี่นะ ซึ่งว่าเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าขอบใจหลายๆที่ชมเมืองไทย แต่ไหนๆแล้วก็ทำการบ้านมากขึ้นอีก อีกมากๆ จะได้น่าดูมากขึ้น นี่ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่ง แย่อยู่นะ มีสาระให้คนฟังเรารับรู้หน่อย ไม่ต้องมาอวยอวดไทยอวยไทย ให้คนทั้งคนไทยได้ฟังหรอก อืมสงสัยอันนี้คือเป็นคนที่ว่าเข้ามาใหม่นะ เป็นคนที่ว่าเข้ามาใหม่ แต่ว่าคอมเมนต์แบบนี้เยอะมากครับที่ผ่านมาแต่ว่าพิมพ์ก็บ่ค่อยได้ใส่ใจ แต่ว่าคลิปนี้ก็อยากออกมาเว้าอยากออกมาพูดให้มันแล้วซะ ที่ว่ามาเว้าว่า อ่ามาคอมเมนต์ว่า อยากให้ว่าพิมพ์ทำการบ้าน ไม่มีข้อมูลมาบอกทุกคน ต้องเข้าใจคำว่า reaction นะ คุณอะไรอ่ะ คุณตาจิตตาจิตเตจิตเนี่ยจากอย่างนี่แหละ ต้องเข้าใจคำว่า reaction reaction ก็คือความหมายมันก็คือว่าปฏิกิริยาของคน หรือว่าความรู้สึก ใช่ไหมมันแปลเป็นภาษาอังกฤษแปลแบบลักษณะนั้นนะ แปลแบบนั้น ก็คือว่ามันบ่แม่นช่องที่ว่ามาอ่านข่าวหรือมาให้ข้อมูล reaction ก็คือ เรามาเบิ่งความรู้สึกของอ่าสมมุติว่าพิมพ์ทำคลิป ว่าพิมพ์จะมีความรู้สึกแบบใดกับคลิปคลิปนั้น reaction คลิปคลิปนั้น มันคือความรู้สึกบ่าวพิมพ์เห็นหยังอยู่ในคลิปบ่าวพิมพ์ก็จะพูดก็จะเว้าไปนะบ่แม่นว่า เออ คลิปนี้บ่าวพิมพ์จะมาให้ข้อมูลนั้นนั้นนี้ มันบ่แม่นช่องแบบนั้นครับพี่น้องครับบ่าวพิมพ์ก็บอกตลอดว่าช่องของบ่าวพิมพ์คือช่อง reaction อ่าเป็นคลิป reaction นะ คือความรู้สึก เรารู้สึกแบบใดเราก็จะพูดเราก็จะเว้าไปแบบนั้น อ่า เข้าใจคำว่า reaction บ่เข้าใจคำว่า reaction ไหมนะ มันไม่ใช่ช่องที่ว่ามาให้ข้อมูลก็คือเป็นช่องที่ว่า reaction คลิป คือเห็นหยังงามๆสวยๆบ่าวพิมพ์ก็จะเว้าไปตรงๆ สิ่งใดที่บ่ดีบ่งามบ่าวพิมพ์ก็จะพูดไปเลยนะ เข้าใจตรงกันนะ และนี่ครับสิ่งที่บ่าวพิมพ์บ่ชอบบ่มักอีกอย่างหนึ่งจริง ๆ ก็คือนี่เลย ถ้าผู้นำประเทศดีประเทศนั้นก็จะเจริญ นี่นะ คือสิ่งที่บ่าวพิมพ์บ่มักบ่ชอบจักหน่อยเลยพี่น้อง มันเป็นคำเว้าที่แบบบ่าวพิมพ์บ่มักเรื่องพวกนี้อยู่นะ เรื่องการมงการเมืองแบบบ่าวพิมพ์เป็นคนแบบบ้านๆประชาชนแบบคนธรรมดาบ่าวพิมพ์บ่มักเรื่องเอ่อการดราม่าเกี่ยวกับการมงการเมือง ถ้าว่าอยากรู้เรื่องนี้ก็ไปเบิ่งช่องอื่นได้ช่องของบ่าวพิมพ์คือช่องแนวบันเทิงนะ อืม คุณอะไรอ่ะ คุณสุนทรสมิวนะ ถ้าว่าได้เบิ่งคอมเมนต์ก็บ่ต้องคอมเมนต์อ่าถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็บ่ต้องคอมเมนต์แบบนี้ละครับ แล้วก็นี่ครับนี่คนเก่าคนเดิมที่ว่าคอมเมนต์บ่าวพิมพ์ตอบไปเมื่อสักครู่นี้นะทำกินทำไซ Channel นี่ครับ สวยครับพี่น้องถนนอะไรครับนี่ตึกอะไรครับ โอ้ยสวยท่าเรือใหญ่จังครับนี่มันท่าเรืออะไรครับ ใส่ท่าเรือของแสนแสบไหมครับพี่น้องโอ้ยสวยครับ อ่านไปก็จะค่ำไปนะทุกคนนะไม่มีความหมาย อ่าไม่มีความพยายามหาข้อมูลเลยพี่น้องคนไทยจัดให้แสนวิวแบบนี้เจ้าของคลิปมาเห็นคงอึ้ง ลิงก์ต้นฉบับ คลิปอ่าลิงก์ต้นฉบับก็ไม่แปะให้เขาหน่อย ผมจะ ได้เอาไปให้เขาดูแล้วจะชวนเจ้าของคลิป เดินเข้ามาดูคลิปของช่องนี้ด้วยนี่ อันนี้คือความอิจฉาชัดเจนเลยนะทุกคนนะบ่าวพิมพ์บอกเลยว่านี่คือความอิจฉาชัดเจนเลยคนคนนี้ก็ คงจะ เคยทำ YouTube หรือกำลังทำ YouTube อยู่แหละนะบ่าวพิมพ์ก็บ่ได้แอบไปเบิ่งช่องดอกเพราะว่าบ่อยากเข้าไปเบิ่ง อ่า ซึ่งว่าอันนี้บอกเลยว่าเป็นความอิจฉาส่วนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับการคอมเมนต์แบบนี้นะ อันนี้ คุณกำลังเข้าอ่าเข้ามาดูคลิปของบ่าวพิมพ์ใหม่เป็นคนแรกเป็นเป็นครั้งแรกใช่ไหมเพราะว่าช่องของบ่าวพิมพ์ก็ทำมานี่ก็ reaction มานี่ก็เยอะมากนะเป็นช่องที่บ่มีข้อมูลนะจำไว้ครับ ฟังไว้นะเป็นช่องที่ไม่มีข้อมูลเลย ก็คือเป็นช่องที่ว่าหาข้อมูลจากทุกคน นะเข้าใจนะคุณอะไรอะทำกินทำไซ Channel นะ ฟังไว้นะว่าช่องของบ่าวพิมพ์เป็นช่องที่ไม่มีข้อมูลคุณต้องเข้าใจแบบนั้นนะถ้าว่าอยากดูช่องที่มีข้อมูลครับไปเบิ่งช่องอื่นได้ไปชมช่องอื่นได้ไปดูช่องอื่นได้ครับ เป็นช่อง reaction reaction ก็คือความรู้สึกครับ เป็นการบอกปฏิกิริยาของ ของบ่าวพิมพ์เองว่าบ่าวพิมพ์เห็นคลิปแล้วบ่าวพิมพ์รู้สึกแนวใด นะต้องเข้าใจคำว่า reaction ครับบ่แม่นช่องอ่านข่าว อ่าแล้ว ลิงก์ต้นฉบับก็ไม่แปะให้เจ้าของคลิปอ่าแล้วอยากชวนเจ้าของคลิปมาดูคลิปนี้ ด้วย การที่ว่าบ่าวพิมพ์ใส่ลิงก์คลิปต้นฉบับอยากให้ คุณทำกินทำไส้ Channel เข้าไปดูนะ เดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะให้เบิ่ง คือว่าลิงก์ต้นฉบับบ่าวพิมพ์แปะไว้อยู่ที่คำอธิบายบ่ได้แปะไว้อยู่ที่คอมเมนต์หรือปักหมุดนะต้องเข้าใจเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะเข้าให้เบิ่งหรือว่าบ่สร้างเข้าก็เดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะบอกวิธีเข้าเบิ่งนะว่าคลิปต้นฉบับ อ่านี่ นี่นะบ่ฮู้ว่าจะเห็นหรือบ่ อยู่กองคลิปอยู่กองชื่อคลิปที่ว่าเขียนอ่า เขียนว่า นี่ครับ สิบห้า ชั่วโมง แล้วก็จะมีติดแท็ก ติดแท็กแล้วกดคำว่าเพิ่มเติมนี่เด้อ คุณทำกินทำไซ เดี๋ยวไปพิมพ์ข้อตังก่อนนี้นะ นี่มันมีคำว่าเพิ่มเติมนะ คำว่าเพิ่มเติม คลิกเข้าไปแล้วจะเห็นด้านล่างนี่ก็คือ อ่า ขอบพระคุณคลิปต้นฉบับ แล้วบ่าวพิมพ์ก็แปะลิงก์พร้อมชื่อช่องตัวนี้ สามารถเข้าไปเบิ่งได้ นะ ทุกคลิปบ่าวพิมพ์เปลี่ยนมาใส่แบบนี้หมดแล้ว เพราะว่าผ่านมาบ่าวพิมพ์เคยเอาใส่ใน อ่า คอมเมนต์แล้วปักหมุด และตอนนี้บ่าวพิมพ์ก็ได้เปลี่ยนมาใส่ที่คำอธิบายนะ อยากให้เข้าไปเบิ่งก่อน เอ้ย คุณทำกินทำไซ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันครับ คอมเมนต์สุดท้าย ผู้บรรยายน่าจะศึกษาข้อมูลมาก่อน เพราะฟังแล้วคือไม่รู้อะไรสักอย่าง ไม่รู้ก็ไม่ควรเอามาออก ถ้าคนไม่รู้มาดูก็จะไม่ได้อะไร อันนี้อ่านไปแปลไปนะ เพราะว่าเขาก็เขียนภาษาไทยไม่ตกไม่ถูกเลย เขียนภาษาบ้านพิมพ์ อ่า บ่าวพิมพ์เอิ้นว่าเขียนมะยุมะยะ อ่า นะ อะไรอะ เพราะจะเป็นคนลาวนั่นเอง อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ แปลด้วย แปลช่วยกัน อ่า ซึ่งว่าเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะขอตอบอีกครั้งหนึ่งนะ กับการไม่มีข้อมูล คุณอะไรอะ คุณ อ่า ภาสวี วงโพ อ่ะ คุณพัสวีก็แล้วกัน นะ อันนี้ก็คงจะเป็นคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปของบ่าวพิมพ์ครั้งแรก อยากให้เข้าใจเด้อว่าช่องของบ่าวพิมพ์เป็นช่องที่บ่มีข้อมูลมาตั้ง ตั้งนานแล้วนะคุณนะ คุณพัสวี อ่า เป็นช่องที่ทำคอนเทนต์แนวง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องซีเรียส บ่ต้องเครียด ถ้าว่าอยากเบิ่งคลิปที่ว่ามีข้อมูลก็ไปเบิ่งคลิปของคนอื่นได้ ช่องของบ่าวพิมพ์ก็คือเป็นการนำเสนอภาพวิดีโองามๆ มุมงามๆ หามุมงามๆ วิดีโองามๆ ให้ทุกคนได้เบิ่ง อ่า เป็นช่องที่บ่มีข้อมูลเลยครับ คุณภาสวีนะ เป็นช่อง reaction reaction ก็คือเป็นการบอกความรู้สึกของคนที่ทำคลิป เวลาเห็นคลิปนั้นๆ แล้วมีความรู้สึกแบบไง อ่า ยังไงนะ ให้คนดูได้รู้ ไม่ใช่ช่องที่ว่า เออ ต้องเอาข้อมูลมาให้หน้าแน่น มันบ่ มัน มันไม่ใช่เลยครับ คุณพัสวีครับ อ่า ประมาณนั้นครับทุกคน <laughs> วันนี้ก็นั่นแหละความรู้สึกที่บ่าวพิมพ์อยากบอกทุกคนนะ กับคอมเมนต์ที่ว่าบ่าวพิมพ์คัดมากับคลิปล่าสุดเมื่อวาน อ่า ที่จริงก็อยากออกมาเว้าดนแหละ อยากออกมาพูดดนแหละ แต่ว่าอดเอา อดจนมาถึงมื้อวาน อดจนมาถึงวันนี้แหละ ก็เลยว่าขอออกมาพูดสักหน่อยซะ เพื่ออยากให้คนเข้าใจ บางคนอาจจะบ่ทันได้เห็นคลิป อ่า ผ่านมาของบ่าวพิมพ์ แต่ว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าให้คำตอบทุกคน ผู้ใดอยากรู้คำตอบก็สามารถมาเบิ่งคลิปนี้อีกนะ เออ มื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อที่ว่าเข้ามาให้กำลังใจบ่าวพิมพ์แล้วก็ติดตามบ่าวพิมพ์เป็นกำลังใจให้บ่าวพิมพ์มาตลอดครับ ถ้าผู้ใดที่ว่าบ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อ ก็ที่สำคัญก็อย่าลืมดูโฆษณาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็หยุด reaction ชั่วคราวนะ เป็นสาเหตุที่บ่าวพิมพ์ ช่วงหนึ่งบ่าวพิมก็บ่ค่อยทำคลิป reaction เมืองไทยก็ย้อนสาเหตุนี้แหละครับพี่น้องครับ มันมีคอมเมนต์ที่ว่าดราม่าเยอะ อ่า เป็นคอมเมนต์ที่ว่าแรงเยอะ แล้วบ่าวพิมก็เป็นคนหนึ่งที่ว่ามีความอ่อนไหวกับความรู้สึกแบบนี้นะ กับคอมเมนต์แบบลักษณะนี้ บ่าวพิมก็อยากหยุด อ่า หยุดทำ reaction ไปบ้าง เพราะว่ามันมีหลายคนอิจฉาครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อ คุณพิมบ่าวเมืองเหนือก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปเด้อว่าพิมจะเอาคลิปหยังมาให้เบิ่งให้ชมครับพี่น้องครับ วันนี้ขอบพระคุณจริงๆเด้อ บ๊ายบาย